กินกินแล้ว
กินเมื่อกี้กินมาแล้ว
เหรอ
กี้เนี่ย
เมื่อกี้กินมาแล้วกินมาแล้ว
อย่าหา
หัวนู้นน่ะ
จ้ะหัว
อ่า
อ่า
นู้นน่ะหัวนู้น
กาตรงไหนแกงรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
นี่หรอ
นี่เหรอ
อ่า
นี่เหรอ
เปลือกเหรอ
ตรงขาว
เอาเปลือกมันเหรอ
อ๋อที่หัวมันนึกอยู่หัวเหนือ
อ่าหัวขาวๆก็ปอก
เอาแค่หัวตรงนี้เหรอ
อ่าเอาหน่อยๆลูกก็มีหน่อยๆลูกหนึ่งก็
โอ้ลูกหนึ่ง
อ๋อ
มีหน่อย
มีหน่อยหน่อย
คล้ายๆหัวปีเนาะ
อ่
โอ้เมื่อกี้ก็เรา
อ๋อ เข้าใจ
า
กินกันเยอะแยะเขาใช้ใช้กี่ลูกอ่ะ
เข้าใจว่าเนื้อมะพร้าวนั่นน่ะ
อ่านี่ครับตรงนี้แหละ
อ๋
ตรงขาวๆนี่เขาก็
โอ้
อ
ลูกหนึ่งได้ติดเดียวเอง
ตัดตับ อ่าใช่ครับลูกลูกหนึ่งมีนิด
ลูกหนึ่งได้ที่โอ้แล้วเรากิน
แต่ตรงดำๆเอามาใช้ไม่ได้
ๆไม่ได้แก่ครับ
แต่ตรงขาวๆ
แก่
ก็
ได้
อ๋อ
กินฝาดฝาด
ลงมาถึงประมาณไหนคะ ที่ว่าใครแก่วะ ลงมาถึงประมาณ
ว่าไอ้นี่แก่เออ
อ่ามันมันจะหยาบ
ฝานได้เยอะเท่าไหร่
ลูกหนึ่งมันก็มีหน่อยเดียวครับที่แกงห่วงนั่นน่ะแต่มันหลายลูกโอ้ยกว่าจะพอหม้อ
โอ้หลายลูกกว่าจะได้
กว่าจะได้หม้อนึง
อ่าใช่
กว่าจะได้หม้อนึง
ลุง โชว์สร้อยแน่ให้ดูหน่อยสร้อยแน่
ซอยแน่
ซอย
เออซอย
โอ้ยนี่ครับ
เราก็งงว่าซอย
แน่ซอย
เขาก็ตับตับพันนี้แต่สมัยนี้มันมีกบครับมีกบใส
แน่ ซอยแน่โชว์สร้อยอะไรวะ อ่าอ่าอ่าอ๋อมีกบ
อ๋อมีกบสอย
อ่าเดี๋ยวนี้มีกบ
ใสกบใสเขาทันสมัยขึ้น
อ่าเมื่อก่อนก็ถ้าจะตับพันนี้แล้วก็หั่นหั่นไปแกงครับ อ่ะพอเหลือจากแกงหัวตาลนี้แล้วก็เป็นไอ้ลูกตาลที่ว่า
อืม
ลอยแก้วไปนี้ครับ
อ๋อ
อืมเนี่ยเนี่ยอยากชิมสดอ่ะ
อ่าเนี่ย
อ๋อนี่ไงเนี่ย
เนี่ยที่ว่าเอา
เออ
เนื้อมันไปกิน
ไปลอยแก้วครับ
ใช่อร่อย
ก็ได้กินไงเมื่อกี้นี่ใช่
อ่า
อืมเอาน้อยไปกินที่เมื่อกี้เรากินกันอ่ะ
อ้าวพอ พอเหลือจากตรงร้อยแก้วนี่ก็ใช้อะไรไม่ได้ครับ
อ้าวลูกลูกหนึ่งมีกี่อันคะ
ใช้อะไรไม่ได้
มีตั้งแต่
ลูกเดียว
สาม
หนึ่งถึงสี่ครับแต่ละลูก
สาม
อ๋อ
อ๋อแต่ละลูกหนึ่งถึงสี่
ส่วนส่วนใหญ่จะเจอสาม
อ่าใช่ครับสี่หายากแต่ก็มีครับ อ่าพอเหลือจากนี้ก็ใช้อะไรไม่ได้ครับปล่อยแก่แก่ถึงสุกคนนี้ครับ
อ่าทำขนมตาล
อ่ะลองดมหอมดู
หอมอยู่แล้ว
อ้าวเฮ้ยว่าไงครับ
หอมไหนดมบ้างดิ
หอมเลยไงขนม
อ่าอ่านี่มันยังไม่ปนกับใครครับลูกต่อลูก
เออหอมอ่ะ
แต่
เหลือมา
หอมมาก
ตุ๊กตาเอาเอาอย่างเงี้ยปล่อยให้มันแก่ไม่ได้เหรอแล้ว
หอม หอม
ตาลหอม
ไปไป
อ่าใช่ใช่
ขนาดเนี้ย
ใช่ไหม
เออ
ใช่
ทำเสร็จก็ทิ้งมันไว้ให้มันแก่ของมันเองแห้งหรือปน
ใช่ครับปล่อย
หอม
เน่าๆปล่อยไว้เลยมันก็จะเหลืองๆ
ไว้นั่นเรา โอ้ เราไม่
ไม่น่าเชื่อมันจะหอมหอมแรง
ใช้ประโยชน์หมดเลย
ทิ้ง
เนาะ
นอกจากว่าเอา
ทิ้งแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
เอาเอาข้างในไปลอยแก้วแล้ว
มีสีอ่อนด้วยเนี่ย
อ๋อ
ได้ประโยชน์หลายอย่างนะได้ได้หัว
มันก็หมด
เออ
ตาล
มันก็หมดแค่นี้เอาลูกเราจะเอา
ได้ลูกตาล
เออ
ลูกสุกหรือจะเอาร้อยแก้วเอาร้อยแก้วมันก็ไปไปสุกแล้ว
อันนี้ไปทำขนมหัวตาลนี่ต้องเอาตอนอ่อน
อ๋อเข้าใจว่าเอาลอยแก้วออกไปแล้วเอาแต่เปลือกเนี่ยเอามา
มันแต่ละลูกครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ละลูกแต่ละลูก
แรกสุดคือตอนลูกอ่อน เราคิดว่าลูกทำได้สามอย่าง
จะได้ได้ยังไงอะ
เออ
ลูกที่มันยังไม่ พูดเหมือนเราถูกทำได้สามอย่าง ไปทำแกง
เออ
อ่า
เอา
พอ
ใช่ครับ
ตัดออกไปแล้วมันจะเหลืออะไรแล้ว
แก่ พอแก่หน่อยแล้วก็มาทำไอ้นี่กินเนื้อใน
อ่า ว่า อ่าใช่ครับ
ถ้าปล่อยให้มันสุกก็กลายกินไอ้นี่
เออ
อ่าเราต้องเลือก
เออ
ลูกมันต้องเลือกเอาอย่างไร
เอาต้องเลือก
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่งใช่ไหม
เลือกเอา
มันคือไว
สมมุติสมมุติว่า
ตามวัย
จะเอาหมด
หมดเลย
ชุดนี้เราจะเอาแบบนี้ชุดนี้จะเอาแบบนี้อย่าง
เล่นกันดีๆนะ
คือ
แล้วอย่างนี้อย่างนี้พอเอาลูกตาลออกก็ทิ้งไปเหรอเนี่ย
คือเลือกเอาจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
ไปเผาไปเป็นฟืนได้ไหม
มันก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วครับ
เป็นฟืนได้ไหมให้มันแห้งแล้วเป็นฟืนนี่ต้อง
อ่าได้ได้ได้
ได้
ได้ครับ เนี่ยพอไอ้นี่มันออกแล้วมันก็เหลือ
แล้วแล้วหัวตาลนี่ต้องลูกเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ต้นอ่อนออกที่แรก
เหรอ
เป็นต้นอ่อนออกทีแรก
เป็นต้น
อ่า
ด้วย
อ่อนแล้วอันนี้เราก็มาขัดตัว
ต้นอ่อนออกที่แรก นั่นแบบนั้นครับ
อ๋อเป็นต้นอ่อนเพื่อ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
จะเอาไม่ใช่เหรอ
นั่นนี่คืออะไร
อันนั้นบวบ
แบบนั้นครับ
เออเอาไม่ได้เหรอ
อันนั้นบวบอันนั้นบวบกับตัว
อันนั้นบวบ
อ่าให้ให้ให้พี่เขาพูดให้ให้คุณเขาพูด
สี่สามหรือสี่
อย่าแย่งพูดอย่าแย่งพูด
อ่ะต่อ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 
ต่อเลยสามสี่
อ้าว
ต่อค่ะ
น้อย
ปล่อยแก่ถึงสุกสุกแต่ต้องปล่อยให้เขาร่วงลงมาครับ
จ้า
หากว่าเราขึ้นไปฟันนะเขาจะไม่มีเนื้อพันนี้เขาจะเป็นพันนี้หิบ
อ่า อ่า
ต้องให้เขาร่วงหลุดลงมาเอง
ร่วงมาหลวงรังมันถึงจะมีอันนี้
อ่าใช่เราก็ไปเก็บมาปอกเปลือกดำๆนี่ออก สมัยก่อนยังไม่มีเครื่องก็ต้องใช้มือยีผสมน้ำเพื่อเอาเนื้อทำขนมตาล
อ่าใช่ใช่
อ่า
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ที่เขาบอกยียีก็คือ
แต่เดี๋ยวนี้มี
เดี๋ยวนี้
อันนี้
เครื่องครับ
มีเครื่องแล้ว